สวัสดีค่ะทุกๆคนคือก่อนหน้านี้เจ๊ก็แอบคิดมากนะคะว่าถ้ารถอัลติสเนี่ยมันค่อยๆหายออกไปจากตลาดเนี่ย เจ๊จะทำยังไงดีเจ๊จะขายอะไรรถอะไรดีนะคะเพราะว่าตลอดเวลา ในการขายอะไหล่ของเจ๊เนี่ยพี่ๆก็รู้ว่าเจ๊ขายอะไหล่อัลติสมาเป็นระยะเวลา 26 ปีเนาะและตอนนี้มันก็มีรถไฟฟ้าค่อยๆเข้ามาค่อยๆเข้ามานะคะแล้วก็จะมีหลายอู่นะคะที่เริ่มรับรถไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะคะตอนนี้เจ๊ก็ยังแอบคิดมากว่าเจ๊จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะทุกคนและแล้วก็ มีคนโทรเข้ามาหาเจ๊นะคะบอกว่าจะมีของเล่นชิ้นใหม่มาให้เจ๊นะคะแล้วเจ๊ก็ถามว่าคืออะไรเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเอาเข้ามาให้เจ๊ดูนะคะพอเอาเข้ามาแล้วก็เป็นอะไหล่รถไฟฟ้าค่ะทุกคนเป็นโช้คของรถไฟฟ้านะคะยังไงเจ๊ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำหรับอาเจ้อาเฮียที่เริ่มรับรถไฟฟ้าเข้ามาแล้วก็พี่ๆที่ขับรถไฟฟ้านะคะ ก็จะเห็นเซลล์ขายอะไหล่รถไฟฟ้าคนใหม่นะคะเป็นอาเจ้นี่เองนะคะเจ้อาจจะต้องไปเสนอขายตามอู่ตามอะไรอย่างเงี้ยใครเห็นเจ้ก็ ต้อนรับเจ้ด้วยนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ